สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูไร่มันสำปะหลังนะครับ หัวดกใหญ่ยาวนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนครับ
ผมพรชัยจันทรครับ
น้องพรชัยจันทร
ครับผม
ไร่มันสำปะหลังแปลงนี้อยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัดอะไรครับ
ตำบลซับน้อย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
มันสำปะหลังพันธุ์อะไรครับ
พันแขกขาวครับ
แขกขาวพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ครับผม 10 ไร่ครับ
10 ไร่แล้วตอนนี้มันสำปะหลังของเราอายุกี่เดือนแล้วครับ
4 เดือน 15 วันครับ
4 เดือน 15 วันครับมาดูกันอีกทีครับนี่ฮะโอ้โหครับ นะครับขุดมาดูแบบนี้เห็นแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ พอใจครับ
พึงพอใจเนาะ
ครับผม
นะครับใส่ปุ๋ยหรือยังครับ
ไม่ได้ใส่ครับ
ทำไมไม่ได้ใส่ครับ
ฉีดแต่โฟที กับแบ็คอย่างเดียวนะครับ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
5 ครั้งครับ
5 ครั้งแล้ว
ครับผม
นะครับทำไมเราถึงยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเหมือนคนอื่นครับ
งบประมาณไม่ค่อยมีครับ ต้นทุนน้อยครับ
งบประมาณไม่ค่อยมี
ครับ
ต้นทุนน้อยนะครับโอ้เพิ่งได้ยินเหตุผลนี้ครับเพิ่งได้ยินเหตุผลนี้นะครับแน่นอนครับว่าแล้วใช้ 4T กับ Black ของเราเนี่ยนะครับต้นทุน มันมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับ
ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เพราะว่าเราของเราเนี่ยสามารถใช้ได้หลายไร่ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วทุกครั้งที่เราฉีดพ่นเราเห็น ความสมบูรณ์การเจริญเติบโตของต้นและใบอย่างไรครับ
ก็ ใบเขียวมันดีครับ
ใบเขียวมันดีเนาะ
ครับผม
แล้วตอนนี้ อายุเพียง4 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองครับขุดมาดูเป็นแบบที่เราเห็นครับ นี่ครับความดกความสมบูรณ์นะครับ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวเอาใจช่วยครับขอให้น้องพรชัยมีผลลัพธ์ในเรื่องของไร่มันสำปะหลังที่ดีมากขึ้นไปนะครับในส่วนของความประหยัดได้แล้วแล้วก็ความสมบูรณ์ของต้นและหัวก็เป็นที่พึงพอใจระดับหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูครับว่าไร่มันสำปะหลังแปลงนี้จะมีผลผลิตเท่าไหร่ในช่วงที่เก็บผลผลิตผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ